กำลังควายถึกครับพี่น้องกำลัง เล็กๆเลยครับนี่แข็งยอดออกมา แดงแป๊ดเลยครับ เนี่ย เข้าป่าเจอต้นอย่างเงี้ยเยอะครับแต่ว่าเดี๋ยวปล่อยให้เขา โตนะครับความจริงประโยชน์ของเขาเนี่ยก็ใช้เครือก็ได้ใช้รากก็ได้ครับ นะแต่ว่ายังต้นยังเล็กอยู่ครับนี่กำลังควายถึกครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้อาจารย์เช้า Channel พาท่านเข้าป่ามาดูสมุนไพรครับที่เห็นอยู่นี้เป็นสมุนไพรชนิดเครือนะครับชื่อเขาก็คือกำลังควายถึกครับดูลักษณะใบนะฮะลักษณะใบจะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ลักษณะพอดีเรามาเจอต้นที่ออกเป็นผลแล้วนะครับเดี๋ยวดอกมันจะขึ้นให้ดูหน้าจอก็แล้วกันนะครับอันนี้คือผลเขาที่กำลังอ่อนแล้วก็ดิบนะฮะจะมีสีเขียว ถ้าหากว่าเริ่มสุกเนี่ยก็จะออกเป็นสี แดงหรือว่าสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ไปแดงอมจนดำนั่นถือว่าสุกแล้วนะครับนี่ก็คือกำลังควายถึกครับป่านี้ที่เข้ามาเนี่ยเจอหลายต้นมากครับแต่ว่าเนื่องจากน่าจะเป็นช่วงแค่ต้นฤดูฝนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขายัง ขึ้นมาไม่ไม่ใหญ่ไม่ยาวนะฮะแต่ว่าดูแล้วต้นเขาไม่ค่อยสูงครับแค่นี้เขาก็ให้ผลแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังควายถึกเนี่ยจะไม่ใช่เครือยาวขึ้นยอดไม้นะครับจะอยู่ประมาณสัก ครึ่งครึ่งแรกของต้นไม้เท่านั้นแล้วก็จะเริ่มปริดอกออกผลให้คนให้ดูได้เห็นตามธรรมชาตินะครับเอาละครับเมื่อเราเห็นเรารู้จักพอสมควรแล้วเราก็ไปดูสรรพคุณนะครับตามตำรายา ก็คือ กำลังควายถึกเนี่ยชื่อเขาก็รู้แล้วนะครับว่าแน่นอนจะต้องเป็นยาบำรุงครับใช้ทั้ง เครือเนี่ยนะครับใช้เครือเขานะฮะแล้วก็ทั้งต้นแหละนะครับเอาไปต้มแล้วก็กินเพื่อบำรุงกำลังได้นะครับเปลือกของต้นนะฮะยังใช้เป็นยาบำรุงโลหิตทำให้ธาตุสมบูรณ์ได้ด้วยนะครับรากและเหง้าของเขาเนี่ยเอาไปต้มกิน กินน้ำนะฮะก็จะแก้ต่อมน้ำเหลืองภายในขับต่อมน้ำในร่างกายได้ด้วยนะรากแห้งเนี่ยนะเวลาจะใช้เนี่ยนะครับ เราจะต้อง ขุดเอาทั้งเหง้านะฮะเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอาไป ตากแดดให้แห้งเสร็จแล้วก็เอามาต้มต้มแล้วเราก็กินน้ำนะครับน้ำเขาก็ไม่ มีรสชาติอะไรแปลกๆพิเศษพิสดารนะครับเพราะฉะนั้นสามารถกินได้ตัวนี้ผมเองผมก็เคยทดลองไปแล้วนะครับรากและเหง้านี่ปรุงเป็นยาแก้ฝีภายในได้นะครับเถาแล้วก็หัวนะฮะมันมีเหง้ามีทั้งหัวด้วยนะครับก็ใช้เป็นยาบำรุงกำหนัดได้นะครับใช้เป็นยาขับโลหิตนะฮะอันนี้ใช้เถาและหัวเขานะครับน้ำจากยอดที่หักใช้หยดลงบริเวณที่เป็นหูดนะน้ำยอดของเขาเนี่ยนะฮะยอดที่เขาจะออกสีค่อนข้างแดงๆนิดหนึ่งนะครับนะตามให้ดูตอนต้นนะฮะโดยใช้ทาที่หูดหรือหยอดที่หูดนี่ประมาณสักเจ็ดวันเนี่ยก็จะหายนะครับ เปลือกใช้เป็นยาแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายก็เป็นยาต้มครับต้มเข้ากับยาอื่นได้ด้วยนะอันนี้เข้าตลับยาก็จะได้ทั้งบำรุงกำลังแก้เส้นเอ็นแล้วก็ช่วยสลายความปวดเมื่อยในร่างกายได้ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูผลของเขานะครับผลสุกของเขาซึ่งจะสีออกดำๆหน่อยเนี่ยนะครับรับประทานได้นะครับส่วนช่อดอกนี่ใช้ลวกก็รับประทานจิ้มน้ำพริกเป็นผักได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นทั้งผักและก็ทั้งสมุนไพรนะครับ นะสามารถที่จะเอาไปได้นะแถวแถวภาคอีสานเนี่ยส่วนมากก็เรียกว่า ต้น เขืองนะฮะต้นเขืองนะฮะต้นเขืองเนี่ยก็คือกำลังควายถึกนี่เองนะครับในป่านี้มีเยอะครับอ่ะก็เอาไปใช้เท่าที่จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งไว้ให้เพื่อนๆได้รู้ได้ดูได้เห็นครับลักษณะใบเขาก็ งดงามน่าสนใจใบจะออกหนาๆนิดหนึ่งนะครับนะแต่ว่าตามลำต้นจะมีหนามครับเวลาจับเวลาดึงก็ต้องใช้ความระมัดระวังอ้าวช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปนะครับเพื่อที่จะเกิดประโยชน์ต่อคนหมู่มากอาจารย์เช้า Channel สวัสดีครับ